โอ้โห นี่ โยมอธิษฐานเสร็จปุ๊บโยมดูที่ยอดสีเหลืองนั่นนะ ที่เป็นพุ่มไฟสีเหลืองข้างบนบนนั้นยอดเจดีย์
ช่องตัวเองอ่ะ
อ๋อ
ช่องตัวเองอ่ะอันนี้พวกนี้เป็น YouTube ไง
สวัสดีครับผมน้องอัฟธนากรนะครับผมวันนี้ก็มาถึงงานแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับผมที่อัฟธนากรระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
เอาช่องยายด้วยกำลัง
TikTok ล่ะครับ
TikTok ก็ AUF 999นะครับผมหรืออัฟธนากรระเบียบวาทะศิลป์นะครับมี2ช่องทางนะครับ
โอเค
ครับ
อยู่ได้เพราะนี่แหละเพราะคนที่รักเรานี่
ใช่ ถ้ามันไม่มีมารมันก็ไม่มีบารมี ใช่ไหม
มันไม่มีบารมีไม่เกิด
ใช่ ถ้าเราไม่สู้มันก็
แล้วพรุ่งนี้อยู่ต่อไหมนี่
อยู่ยันเช้าเลยค่ะ
พ่อแจ้
ไม่พรุ่งนี้ไปชุมพวง
อ๋อโอ้
ไปไหน
ไปนี่ไงแถวเนี้ย
ก็ฝั่งโคราชฝั่งโน้น
ไม่มีคนขับรถพาไปค่ะ
พี่ไม้เองชื่อ
เออพี่ไม้
ไกลไหมน่ะ
พี่ไม้พี่ไม้
ชุม
ไกล
พ่อพี่ไม้
พี่ไมค์ไกล
เออพี่ไม้มัน
พี่ไม้พี่ไม้
พี่ไม้ไกลอยู่
เลยไปเอามัน
ข้ามไปไม่ไกลแม่ข้ามโคราชไป
เส้นไปทางชุมพวง
เหรอ
ละก็เลยโคราชไปหน่อยนึง
เขาเหมือนจากโคราชออกมานี่แหละ
เส้น พี่ไม้พะทายนี่แหละ
ก็ทางไปขอนแก่นไง ก่อนถึงขอนแก่น
นั่นแหละเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าไปพี่ไม้แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
มันบ้านติดถนนอยู่นะเพราะว่ามันเส้นจะไปชุมพวงเนาะ
หนูน่าจะไปเจอพี่เชียนวันที่16เพราะพี่เชียนนี่จะลงจากเขาใหญ่
ครับ
ขับไปโน่นได้
ใกล้กว่า
ไปเลาะดูงานด้วยไงงาน ทำรับเหมาไว้หลายที่
อัน
สุขภาพแข็งแรงนะพ่อ
นั่ง ก็
เดี๋ยวพอดี
ได้พักผ่อน
จองที่ไว้ให้น้องเดี๋ยวจะพาพี่เขาไปนั่งเขาไม่มีที่
กด stop ให้หน่อย
หนึ่งปีเต็มเต็ม
กดสีแดงสีแดงสีแดง
ที่เราเจอเนี่ยหนึ่งปีเต็มเต็ม
หนึ่งปีอะไรหนูนี่เดือนละ 3 หนตอนเนี้ย
แล้วก็มีปีหน้าก็มีแม่สอดอยู่
ว่างว่าง
มีไหม
แม่สอดวัดหลวงพ่อทันใจวัดอะไรล่ะ แต่อยู่แม่สอด